านกันแล้วก็ทำธุรกิจด้วยกันนะครับ ประมาณ สอง ปี ปีครึ่งนะครับ ผมก็รับรายได้ หก หลัก นะครับ ซึ่งรายได้ หก หลักเนี่ยเป็นความฝันตั้งแต่ผมอยู่โรงเรียนในร้อย ตอนที่เข้าไปงานสัมมนาแล้ว โอ้แต่กว่าจะเจอ เนื่องไหมครับโอ้ใช้เวลาเกือบ สิบ ปี เพราะว่า เจ็ด บวกอีก สาม ก็ประมาณ สิบ ปี แต่ท่านว่าสายไหมครับ ไม่สาย เพราะระหว่างทางผมมีความสุขครับ จะเจอค่ายไหนผมก็สุข มีความคิดบอกว่า เออ ถ้าทำแล้วได้ตังค์ก็คือใครได้ครับ เรา ถ้าไม่ได้แล้วก็คือได้ประสบการณ์ ประสบการณ์เนี่ยไม่สามารถซื้อด้วยเงินทองได้พวกเราว่าจริงไหม
จริง
คือนักธุรกิจที่เขาแบบ ร่ำรวยปัจจุบันเนี่ยเขาต้องผ่านประสบการณ์การล้มเหลวมาไหมครับ ผ่าน คือวันนี้ถ้าเราอยากสำเร็จอะยังไม่แบบโอ้ยแค่กลัวการล้มเหลวเนี่ย มันก็ยากแล้วถูกไหมครับ เพราะว่ามีธุรกิจไหนที่มันไม่ไม่ไม่ล้มเหลวหรอกนะครับ ผมก็โอ้ happy แล้ว ระหว่างนั้นนะครับ คุณภรรยาเนี่ยก็มองหาบ้านในฝันแล้ว ผมก็มีโอกาส เลือกรับราชการอีกรอบหนึ่งครับ หลัง จากจบ เสนาธิการทหารบก ผมก็เลือกแล้วนะครับ อยู่ระหว่างรอยต่อ นะครับ ว่าเอ๊ะจะไปรับราชการที่ไหนถึงจะรุ่ง หรือจะรับราชการในกรุงเทพแล้วหาธุรกิจทำ ผมก็เลือกอีกแล้ว คือทุกๆชีวิตเนี่ยผมก็จะเลือก แต่ผมจะโยงเข้าหาธุรกิจเครือข่ายตลอด นะครับ ผมก็เหมือนกันครับ พอพอที่ช่วงที่ทำเนี่ยก็แบบมีโอกาสไปเรียนเสนาธิการทหารบก ก็ จบมาปุ๊บก็เลือกรับเป็นรับ